ยินดีต้อนรับคณะกรรมการ การประเมินการเตรียมความพร้อมและพัฒนาอย่างเข้ม ตำแหน่งครูผู้ช่วย การประเมินการเตรียมความพร้อมและพัฒนาอย่างเข้ม ตำแหน่งครูผู้ช่วย ครั้งที่ 2 ผู้รับการประเมิน นางสาวนภัส เชี่ยวชูกุล ตำแหน่งครูผู้ช่วย วิชาเอกคอมพิวเตอร์ โรงเรียนวัดมะขามเรียง สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสระบุรีเขต 1 ประวัติส่วนตัว นางสาวนภัส เชี่ยวชูกุล บรรจุรับราชการเมื่อวันที่ 9 มกราคม พุทธศักราช 2563 ปัจจุบันดำรงตำแหน่งครูผู้ช่วย โรงเรียนวัดมะขามเรียง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสระบุรีเขต 1 ประวัติการทำงาน ชั่วโมงสอนตามตารางสอน ข้าพเจ้าปฏิบัติหน้าที่สอน รายวิชาคอมพิวเตอร์ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 รายวิชาวิทยาการคำนวณ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึงมัธยมศึกษาปีที่ 3 รายวิชาอาหารและโภชนาการ ระดับมัธยมศึกษาปีที่ 1 รายวิชางานประดิษฐ์ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 รายวิชางานช่าง ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 กิจกรรมแนะแนว ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 กิจกรรมพัฒนาผู้เรียน ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึงมัธยมศึกษาปีที่ 3 หน้าที่ที่ได้รับมอบหมาย 1. ครูเวรประจำวันวันศุกร์ 2. ครูประจำชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 หน้าที่ที่ได้รับมอบหมายเป็นพิเศษ ข้าพเจ้าปฏิบัติหน้าที่งานประชาสัมพันธ์โรงเรียน งานทะเบียนนักเรียน งานธุรการโรงเรียน งานระบบจัดเก็บข้อมูลนักเรียนรายบุคคล เป็นผู้ดูแลเว็บไซต์ของโรงเรียน และจัดทำข้อมูล ITA องค์ประกอบที่ 1 ผลการปฏิบัติตน 1.1 วินัยและการรักษาวินัย ข้าพเจ้าแสดงออกทางอารมณ์ กิริยา ท่าทาง และการสื่อสารที่เหมาะสมกับกาลเทศะต่อผู้เรียน เช่น การพูดจาไพเราะ ประพฤติปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดีแก่ลูกศิษย์ ยึดหลักคำสอนของศาสนาในการดำเนินชีวิต เพื่อให้ข้าพเจ้าสามารถควบคุมอารมณ์ของตนเองได้เป็นอย่างดี ข้าพเจ้ารักษาวินัยที่เป็นข้อห้ามและข้อปฏิบัติอย่างเคร่งครัดอยู่เสมอ โดยศึกษาพระราชบัญญัติระเบียบข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา พุทธศักราช 2547 เพื่อเตือนตนมิให้กระทำความผิดทางวินัยราชการ 1.2 คุณธรรม จริยธรรม ข้าพเจ้าดำรงตนตามหลักศาสนา และปฏิบัติตามขนบธรรมเนียม ประเพณี ตลอดจนค่านิยมของสังคม ทำให้ข้าพเจ้าสามารถอยู่ร่วมกับผู้อื่นในสังคมได้อย่างมีความสุข ข้าพเจ้ามีความยินดีให้ความร่วมมือกับผู้ปกครองและชุมชนในกิจกรรมต่างๆ ที่ชุมชนจัดขึ้น 1.3 จรรยาบรรณวิชาชีพ ข้าพเจ้าตั้งใจปฏิบัติหน้าที่ในการถ่ายทอดความรู้ ทักษะที่ตนเองมีให้กับนักเรียน โดยมิได้ปิดบัง พยายามศึกษาค้นคว้าหาความรู้ เพิ่มเติมเพื่อพัฒนาตนเอง ติดตามข่าวสารและเข้าอบรมเทคนิคใหม่ๆ นำมาช่วยพัฒนาการเรียนการสอนให้กับนักเรียน เพื่อให้นักเรียนเป็นบุคคลที่มีความรู้ ทักษะ และทันต่อเหตุการณ์ เพื่อนำความรู้ที่ได้ไปพัฒนาชุมชนและท้องถิ่น ข้าพเจ้ามีความจงรักภักดีต่อสถาบันชาติ ศาสนา และพระมหากษัตริย์ ยึดมั่นในการปกครองระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุข ประพฤติตนให้เป็นสมาชิกที่ดีของสังคม และมีจิตสาธารณะ มีความรับผิดชอบต่อสังคม โดยช่วยเหลือเพื่อนร่วมงาน โดยไม่หวังผลประโยชน์และสิ่งตอบแทนใดๆทั้งสิ้น 1.4 การดำรงชีวิตตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ข้าพเจ้านำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาสอดแทรกการสอนของนักเรียน พบว่านักเรียนมีความรู้ความเข้าใจในหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สามารถนำหลักปรัชญาของความพอเพียง คือความพอประมาณ มีเหตุผล มีภูมิคุ้มกันที่ดีในตัว บนเงื่อนไขของความรู้คู่คุณธรรม นักเรียนนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้ 1.5 จิตวิญญาณความเป็นครู ข้าพเจ้าปฏิบัติหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายอย่างเต็มความสามารถ เต็มเวลา เอาใจใส่ต่อการปฏิบัติหน้าที่อย่างสม่ำเสมอ โดยมีการวางแผนการสอนล่วงหน้า จัดทำและจัดหาสื่อ จัดกิจกรรมโดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ไม่ละทิ้งการสอนกลางคัน มีการปรับปรุงพัฒนางานการสอนอยู่เสมอ 1.5 จิตวิญญาณความเป็นครู ข้าพเจ้าปฏิบัติหน้าที่ด้วยจิตวิญญาณ เป็นการทำหน้าที่ด้วยใจ ซึ่งทำให้เกิดความรัก ความศรัทธา และยึดมั่นในอุดมการณ์แห่งวิชาชีพ มุ่งมั่นทุ่มเทในการทำงาน ประพฤติตนเป็นแบบอย่างที่ดี เอาใจใส่ดูแลและหวังดีต่อศิษย์
1.6 จิตสำนึกความรับผิดชอบในวิชาชีพครู ข้าพเจ้าพยายามศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมอยู่เสมอ จากแหล่งเรียนรู้ต่างๆ เช่น หนังสือ สื่อสิ่งพิมพ์ โทรทัศน์ อินเทอร์เน็ต เป็นต้น เพื่อนำความรู้มาผลิตสื่อการสอน และนำมาพัฒนาวิชาชีพต่อไป
องค์ประกอบที่ 2 ผลการปฏิบัติงาน 2.1 การจัดการเรียนการสอน การออกแบบการจัดการเรียนรู้ ข้าพเจ้าได้ศึกษามาตรฐานการเรียนรู้และตัวชี้วัด เพื่อเตรียมการสอนให้ครอบคลุมเนื้อหา และเพื่อให้เกิดผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน โดยได้จัดทำแผนการเรียนรู้ แบบมุ่งเน้นสมรรถนะ ครบและครอบคลุมเนื้อหาทุกหน่วยการเรียนและจุดประสงค์การเรียนรู้ 2.2 การบริหารจัดการชั้นเรียน บรรยากาศในชั้นเรียนเป็นส่วนหนึ่งที่ส่งเสริมให้นักเรียนเกิดความสนใจในบทเรียนและเกิดแรงจูงใจในการเรียนรู้เพิ่มมากขึ้น การสร้างบรรยากาศที่อบอุ่นที่ครูให้ความเอื้ออาทรต่อนักเรียน ข้าพเจ้าจัดกิจกรรมดูแลช่วยเหลือนักเรียน โดยการศึกษาและสำรวจติดตามพฤติกรรมของผู้เรียนเป็นรายบุคคล โดยการออกเยี่ยมบ้านนักเรียนและดำเนินการช่วยเหลือนักเรียนตามสภาพจริง 2.3 การพัฒนาตนเอง ข้าพเจ้าหมั่นศึกษาและพัฒนาตนเองอยู่เสมอ ร่วมกิจกรรมการฝึกอบรมหรือกิจกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับเพื่อนครู ทั้งในและนอกโรงเรียนอย่างต่อเนื่อง 2.4 การทำงานเป็นทีม การทำงานเป็นทีมเป็นความร่วมมือร่วมใจของบุคคล เพื่อที่จะได้บรรลุเป้าหมายร่วมกัน ข้าพเจ้าจึงยึดหลักการทำงานเป็นทีมดังนี้ 1. มีวัตถุประสงค์ต้องชัดเจน 2. มีการจัดลำดับความสำคัญในการทำงาน 3. มีผลงาน การใช้และสร้างเครือข่ายทางวิชาการ ข้าพเจ้าได้เข้าร่วมกิจกรรมที่องค์กรวิชาชีพทั้งภายในและภายนอกองค์กรจัดขึ้น เพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับบุคคลในแวดวงอาชีพครู และแลกเปลี่ยนความรู้ ร่วมกันพัฒนาสื่อการเรียนรู้ ตลอดจนสร้างเครือข่ายทางวิชาการในรูปแบบช่องทางต่างๆ เพื่อแลกเปลี่ยนความรู้ในระหว่างองค์กร 2.5 งานกิจกรรมตามภารกิจบริหารงานของสถานศึกษา ข้าพเจ้ามีความกระตือรือร้นในการทำงานที่ได้รับมอบหมาย จากงานตามภารกิจบริหารงานของสถานศึกษา เพื่อให้งานสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดี 2.6 การใช้ภาษาและเทคโนโลยี ข้าพเจ้าให้ความสำคัญเกี่ยวกับเทคโนโลยี และนำเทคโนโลยีมาใช้ในการจัดการเรียนการสอน เช่น สื่อมัลติมีเดีย สื่อการสอนคอมพิวเตอร์ จึงช่วยให้การเรียนการสอนเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ ผู้เรียนสามารถทำความเข้าใจและเห็นภาพได้ชัดเจน และสามารถศึกษาได้อย่างรวดเร็ว ขอกราบขอบพระคุณคณะกรรมการทุกท่านที่ให้เกียรติเสียสละเวลาอันมีค่ายิ่งมาประเมิน กลั่นกรอง ตรวจสอบข้อมูล เอกสารหลักฐานในการปฏิบัติงาน เพื่อการประเมินการเตรียมความพร้อมและพัฒนาอย่างเข้ม ตำแหน่งครูผู้ช่วยในวันนี้ ข้าพเจ้า นางสาวนภัส chiochookul ขอน้อมรับคำติชม เพื่อนำไปพัฒนางานในครั้งต่อๆไป ขอกราบขอบพระคุณค่ะ